สองคนนั่นแหละ กลายเป็นว่ามึงไม่ผิด โยนไปนู่นไปเรื่องอื่น มึงยอมรับความจริงซะบ้าง หรือว่าหลังไมค์โทรไปขอโทษเขา
ใช่ มึงหัดยอมรับความจริงซะมั่งสิ มึงพวกมึงสองตัวมึงทำอะไรกันมึงรู้ตัวไหมกูถามมึงหน่อย ฮะ มึงสองตัว มึงออกมานั่งด่าป้าเนี่ย มึงปัญญาอ่อนหรือเปล่าพวกมึงไม่ใช้สมอง มึงทำลายเขาเอาคลิปไปปล่อยแล้วมีคนมาเหยียบมากระทืบเขาเนี่ย ฮะแล้วมึงก็เอาคลิปเขามาเปิดตอบโต้ความเลวของตัวเองไม่เคยคิด คิดแต่ความเลวของคนอื่น กูถามพวกมึงสองตัวหน่อยสิ ชิบหาย
ขอโทษเขา แล้วก็เลยหน้าช่องยังนั่นอยู่นิสัยมึงอะ แต่ขอหน้าช่องเก่ง
บอกว่าเมียเขาไม่ได้รักผัวเขา ทำไมปล่อยให้ไปปรึกษาข้างนอกไปปรึกษาคนอื่นอีชิบหายมึงรู้ไหมทำไมเขาไปปรึกษาคนอื่นมึงไม่แหกหูแหกขีฟังเหรอกูถามมึงกับสองตัวมึงนั่นแหละ ถ้ามึงมีสมองกันจริงๆอ่ะ ฮะ เขาไม่อยากให้เมียเขารับรู้หลายๆเรื่อง เขาเลี้ยงลูกเขาทำงานมันก็เหนื่อยพอไหมวะกูถามมึงหน่อยอีควาย ฮะปากหรือหีนะพูดอ่ะกูถามจริงๆกูไม่อยากจะด่าเลยนะกูก็พยายามพูดในสิ่งที่ดีนะให้พวกมึงสองตัวนี่ฟังบ้างอีสัตว์ไม่สำนึก ทำไม เขาเห็นว่าเป็นแอดมินของบอสที เขาถึงได้โทรไปให้สั่งสอนบอสทีให้ไปกำลาบ ไม่ใช่ให้ออกมานั่งไปนั่งขึ้น StreamYard แล้วนั่งด่าเขา นะ ลุงช่างเขาไม่ได้สั่งให้พวกมึงทำขนาดนั้น แต่มึงทำอีควายสองตัวมึงอะควาย
แทนที่จะประนีประนอมแทนที่จะให้ฟังป้าแล้วก็
แล้วเราโดนอะไรอยู่คุณป้าเราโดนอะไรอยู่ เราโดนมันแต่งเรื่องขึ้นมาใส่ร้าย เราโดนมันหาว่าตอแหลไม่มีอยู่จริงเราโดนการแม้แต่กระทั่ง ปลอมแปลงคลิปปลอมแปลงแชท เราต้องมีหลักฐานมายืนยันค่ะ และเรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นนานนมอะไรค่ะเกิดขึ้นในคราวเดียวกับเรื่องนี้แหละ
กูถามหน่อยว่าสิ่งที่มึงทำเนี่ยมึงปล่อยคลิปออกไปเนี่ยมึงจะให้เขาคิดอะไร มึงเคยสนใจเขาไหมว่าสิ่งที่มึงปล่อยคลิปไปเนี่ยคนที่ถูกกระทำคือใครคือนายช่าง เอาคลิปไปกระทืบเขาแล้วก็มาด่าป้ากันเต็มไปหมดอ่ะมึงเคยมองเห็นตัวมึงเองไหมอีควาย กูถามมึงเนี่ย ฮะ บอกว่ากูโดนทำกูโดนทำอีสัตว์มึงนั่นแหละไปทำเขาก่อน ตั้งแต่เริ่มต้นมาแล้วเนี่ย เอาคลิปป้ามาเปิดแล้วก็มาตอบโต้แบบนี้แหละ สารเลวพอๆกันน่ะพวกมึงอ่ะ พอทำความผิดโอ้โหพอลุงเนี่ย ลุงช่างเนี่ยเขาไว้ใจเขาถึงได้คุยกับ อีขม เขาไว้ใจแต่มึงเอาความไว้ใจเขาไปเหยียบย่ำอีสัตว์ แทนที่จะเก็บเอาไว้ ไม่ใช่เอาไปเปิดเผยเอาไปแผ่ให้คนนู้นคนนี้ได้รับรู้ ส้นตีน พวกมึงมันสารเลวแบบนี้ไง และพอเสร็จแล้วก็มาชี้แจงอย่างนั้นอย่างนี้ฉันโดนกระทำฉันอย่างนั้นอย่างนี้ชิบหาย ไปด่าป้าไปว่าป้าอีกหาว่าทำยังไงถึงให้ผัวไปปรึกษาคนข้างนอกชิบหายเขาเห็นเป็นแอดมินไง นะ ก็เพราะปากมึงไม่มีหีรูดไง ถึงได้เอาไปพูดให้คนโน้นคนนี้ฟังเนี่ย ใครปรึกษามึงมึงก็ไปเปิดเผยหมดละสิชิบหายตายหมดละคนน่ะ ความลับแม่งไม่มีในโลก คนที่เขาจะมาปรึกษามึงเนี่ย นะเขาปรึกษาไม่ได้ให้มึงเสือกไปอัดคลิปเขาอีเหี้ย ไปนั่งอัดคลิปเขา ทำลายเขา เพื่อ และเสร็จแล้วมานั่งเรียกร้องเอาคลิปเขามานั่งด่าว่าไม่สนใจผัวทำไมผัวจะต้องไปปรึกษาคนอื่นอีสัตว์สมองมีแต่หีหรือไงกูถามหน่อยสิ สารเลว กูไม่เคยอยากจะด่าพวกมึงเลยนะจริงๆเลยแต่แม่งวันนี้มึงเกินไปแล้วอีสัตว์มึงเกินไป มึงเอาป้าไปนั่งเหยียบย่ำขนาดนั้นน่ะ ป้าทำคลิปกี่คลิปคนเขาเป็นห่วง เขาออกมาพูดรอบแรกแล้วเนี่ย แต่พวกมึงมันไม่ฟังไงมันโง่กันไง เขาแค่บอกว่าถ้ามีคลิปก็เอามาเปิดก็แค่นั้นเอง แต่พวกมึงหาว่าเขาท้าอีกอีสัตว์ ตอแหล อีสร้างเรื่องนะมึงนะอีขมอีตอแหลนะมึงอะตัวดี เหี้ย มึงตายไปเลยนะมึงอะ ส้นตีน สารเลวออกมานั่งด่าเอาคลิปมาเปิดด่าอีกแล้ว นะประกาศไปเลยว่ามึงไม่ได้อยู่ฝั่งนี้อีเหี้ย อยากจะออกไปก็ออกไปเลย นี่เอาเขามาเหยียบย่ำทั้งคู่ สัตว์ โคตรเลวเลย ไปนั่งด่าป้า หาว่าป้าเนี่ยไปทำอะไรผัวถึงได้ออกไปปรึกษาคนข้างนอก ทำไมอ่ะ เขาไม่อยากให้เมียเขาไม่สบายใจไง เขาเลยไปปรึกษาแอดมินของบอสนาทีไง ว่าแอดมินของบอสนาทีอ่ะ มันต้องเก็บความลับได้ไอ้สัตว์ ไอ้นี่มันไม่ได้เก็บความลับ ไอ้เหี้ย เอาไปโฆษณาให้คนอื่นเขารับรู้ สารเลว เฮ้ยพูดแล้วของขึ้นนะ FC ตอแหลเหลือเกินนะทั้งคู่มึงอะแหละ เสียชาติเกิด